กูต่อไปครับมวยทะเลหนองเลงซ้ายครับ บ้านเราครับเจริญราษฎร์ครับผมตำบลบ้านเราครับตำบลเจริญราษฎร์ มาดูกันครับ กูนี่ครับ กูก่อนหน้านี้เสมอกันนะเข้ารอบชิงทั้งคู่นะครับ เอาละครับสัญญาณเริ่มแล้วนะ บ้านเราสีบานเย็นนะ เจริญราษฎร์สีฟ้าครับ โอ้ เจริญราษฎร์ชนะนะครับ เรา